วัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ จะมาแบ่งปันนะคะ สำหรับคนที่มีแนวคิดว่าทำอยากทำธุรกิจนะคะแต่ยังไม่พร้อมนะคะไม่มีเงินทุนไม่มีเวลานะคะไม่อยากเสี่ยงนะคะในการทำธุรกิจนะคะ ก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่ออึ่งนะคะปราณีเสาสิรินะคะเป็นนักธุรกิจอินดีมนะคะ วันนี้ก็จะจะมาบอกกับทุกๆคนนะคะว่า ทุกคนเนี่ย จะมองจะอยากจะทำธุรกิจนะคะเพราะว่าตามสถานการณ์นะคะสถานการณ์ของ โลกปัจจุบันของเรานะคะก็จะมีปัญหาในส่วนของ โควิดกันนะคะ มีผลกระทบนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ทำงานทั้งทำคนที่ทำงานประจำนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะตอนนี้มีผลกระทบให้มากับตัวเองมากมายนะคะคือบางคนก็ตกงานนะคะ ธุรกิจ ผลประกอบการลดลงนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยวันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะเราอยากทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะคะแต่เรารอให้มันพร้อมนะคะ พร้อมพร้อมยังไง นะคะถ้ารอให้มันพร้อมธุรกิจของเราหรือสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะมันคงจะไม่ได้ทำนะคะเทียบอย่างตัวของอึ่งเองนะคะอยากทำธุรกิจนะคะตัวจริงๆอ่ะมี งานประจำอยู่นะคะอยากทำธุรกิจอินดีมเนี่ยจะรอให้พร้อมคงไม่พร้อมนะคะอึ่งก็ตัดสินที่ตัดสินใจทำธุรกิจอินดีมไม่มีความพร้อมไม่มีประสบการณ์นะคะ ทำไมไม่มีความพร้อมไม่มีประสบการณ์เพราะว่าอึ่งไม่เคยมองด้านงาน ธุรกิจเครือข่ายเลยนะคะแต่ทำไมถึงตัดสินใจทำเพราะเพราะว่า เราจำเป็นต้องทำเพราะรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะคะมนุษย์เงินเดือนทุกๆคนก็คงจะรู้เนาะว่า สิ้นเดือนเนี่ยเราเอาเงิน มากินล่วงหน้าแล้วนะคะก็จะเหลือสักไม่เท่าไหร่นะคะในในการจ่ายในแต่ละเดือนแต่มันก็ไม่ชนถึงเดือนถัดไป ในแต่ละเดือนนะคะค่าใช้จ่ายมันคงที่แต่รายได้น่ะมันก็เริ่มลดลงนะคะจะรอให้พร้อมนะคะคง ไม่ไม่ ไม่พอนะคะไม่ทันกับสถานการณ์ของของโลกปัจจุบันละนะคะเราตัดสินใจนะคะตัดสินใจทำแล้วก็ค่อยมาเรียนรู้นะคะทำแล้วก็ตัดสินใจทำแล้วก็มาเรียนรู้กันพร้อมๆกับการลงมือทำนะคะ มีบางคนก็บอกว่าเออฉันน่ะไม่มีเงินสำหรับการลงทุน ถามหน่อยว่า เมื่อคุณอยากลงทุนนะคะ คุณจะรอให้พร้อมกับเงินลงทุนหรือคะ มันเมื่อไหร่มันจะพร้อมนะคะณวันนี้เนี่ยคุณทำงานประจำมาตลอดทั้งชีวิตนะคะแต่ คุณมีเงินสำหรับที่จะมาลงทุน ในสถานการณ์แบบนี้ไหม นะคะก็ไม่มี นะคะคุณจะเก็บเมื่อไหร่แล้วคุณจะได้มาลงทุนนะคะ อึ่งก็เข้ามาแบบไม่มีเงินลงทุนแต่ทำไมถึงได้ทำธุรกิจอินดีมเพราะอึ่งก็ยืมมาคงจะไม่จนลงไปอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าเออ ถ้าเรากู้เงินมาเพื่อทำธุรกิจเนี้ย เราไปไม่ได้มันก็คงจะไม่จนไปกว่านี้นะคะแต่ถ้าเราสำเร็จล่ะ นะคะแต่ถ้าเราสำเร็จล่ะคะ คือเราจะ ปลดล็อกชีวิตของตัวเองได้นะคะอันนี้อยากฝากกับทุกๆคนนะคะว่าถ้าคิดว่าไม่มีเงินลงทุน คิดใหม่นะคะว่าวันนี้เราไม่มีมันก็อย่ายังไม่มีนะคะให้เราตัดสินใจไม่มีก็ต้องหามาทำนะคะเพื่ออนาคตของเรานะคะตอนนี้หลังเราชนฝาแล้วนะคะอ่าทุกคนหลังชนฝาแล้วจะรอเหรอคะรอให้ตัวเองตายหรือรอให้ตัวเองอ่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่อยเลือกที่จะหา นะคะหาโอกาสหาตอนนี้โอกาสมันมาแล้วเราทำให้เราต้องเอาโอกาสของเรานะคะ อ่าแล้วอีกข้อที่สามนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าเออไม่มีเวลาเออฉันไม่มีเวลาทำหรอกนะคะแต่ถามว่าคุณ ทำงานประจำหรือคุณทำธุรกิจเนี่ยคุณมีเวลา หรือเปล่านะคะบางคนก็บอกว่าไม่มีฉันก็ทำฉันต้องตื่นเช้าโน่นนั่นนี่แต่ธุรกิจอินดีมของเรานะคะธุรกิจอินดีมของเราทำได้ตลอดเวลานะคะเราไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะอ่าเรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงนะคะโทรศัพท์มือถือเครื่องเนี้ยเราสามารถอ่าใช้ได้ ตลอดเวลานะคะอินดีมนะคะเปิดมาได้อ่า สามปีจะเข้าสามปีแล้วนะคะอ่าแล้วทีนี้ในสามปีเนี่ยถามว่า คนที่ประสบความสำเร็จมีเยอะนะคะแล้วเราก็ต้องมองคนที่สำเร็จนะคะ ในส่วนของการทำธุรกิจนะคะ รับรองได้เลยนะคะการันตีว่าธุรกิจอินดีมนะคะไม่มีความเสี่ยงนะคะถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สคบรับรองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะถ้าเรา ตัดข้ออ้างสี่ข้อนี้ออกไปนะคะเรามาเริ่มธุรกิจอินดีมด้วยกันนะคะ การทำธุรกิจอินดีมทำแบบไหนนะคะการทำธุรกิจอินดีมตอนนี้ธุรกิจอินดีมของเรานะคะ เป็นงานออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีที่เรียนรู้ในห้องเรียนนะคะขอเพียงข้ออย่าเอามีข้ออ้างทั้งสี่ข้อนะคะขอให้เราเข้ามาเรียนรู้นะคะอินดีมมีห้องเรียนรู้นะคะขอให้เรามีโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์สำหรับการเรียนรู้นะคะเราจะมีห้องไลน์นะคะห้องไลน์สำหรับทีมงานนะคะในการเรียนรู้นะคะ สำหรับเรายังไม่ได้สมัครเราก็ยังมีห้องเรียนนะคะเข้าไปศึกษาดูก่อนว่า มันใช่ในสิ่งที่เราอยากได้ไหมมันตอบโจทย์กับเราไหมแต่ถ้าเราตอบมันตอบโจทย์กับเราเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะคะตัดสินใจร่วมทำธุรกิจอินดีมกับ กับเรานะคะอันที่สองนะคะหลังจากที่เราสมัครแล้วนะคะมันก็จะมีทีมงานช่วยเราในการทำงานทำยังไงให้มีรายได้นะคะขออย่างเดียวอย่าให้เรานะคะปล่อยมือนะคะอย่าให้เราปล่อยมือ upline อย่าให้เราปล่อยมือทีมงานนะคะ มีห้องเรียนที่ไหนเข้าศึกษาเข้าเรียนรู้พร้อมกับ การลงมือทำนะคะ ถ้าเราสมมุติว่าเราเรียนรู้อย่างเดียวแต่เราไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราจะต้องมีข้อแก้ตรงไหนนะคะเราจะทำยังไง ถึงจะมี ประสบการณ์นะคะเราก็สามารถนำประสบการณ์ในส่วนตรงนั้นนะคะมาปรับปรุงนะคะในครั้งครั้งต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ ในอื่นก็ มาแชร์ประสบการณ์นะคะแนวคิดของว่า ทุกคนจะมีข้ออ้างในตัวในการจะจะทำธุรกิจนะคะว่าเราจะทำธุรกิจยังไง เราสนใจอยากทำธุรกิจแต่เรามีข้ออ้างในใจเรานะคะอื่นไขข้อข้องใจให้แล้วนะคะ ถ้าเราสนใจนะคะพี่ๆสนใจก็ทักเข้ามานะคะทักเข้ามา ร่วมทำธุรกิจร่วมกันนะคะ วันนี้นะคะ อื่นก็มาขอแชร์ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ